จังหวัดปัตตานีมีแนวทางการพัฒนาจังหวัดที่เชื่อมโยงกับยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ให้บรรลุวิสัยทัศน์ประเทศไทย มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน มุ่งเน้นการพัฒนา สามารถรับมือกับโอกาสและภัยคุกคามแบบใหม่ ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ปรับเปลี่ยนกลไกแนวคิดและวิธีการทำงานราชการให้เป็นระบบราชการ 4.0 ยึดหลักธรรมาภิบาล มุ่งเน้นการมีส่วนร่วม ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง และพัฒนาขีดสมรรถนะสูง สอดคล้องกับวิสัยทัศน์และทิศทางขององค์กร การพัฒนาหรือยุทธศาสตร์ใน 4 ด้านได้แก่ ยุทธศาสตร์ที่ 1 เพิ่มมูลค่าเศรษฐกิจฐานราก การเกษตรแบบยั่งยืน ผลิตภัณฑ์ฮาลาลคุณภาพ เชื่อมโยงการท่องเที่ยว การค้า การบริการ พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและระบบสาธารณูปโภค ส่งเสริมศักยภาพ สร้างความเข้มแข็งให้แก่เกษตรกรอย่างยั่งยืน พัฒนาอุตสาหกรรมอาหารและสินค้าเกษตรแปรรูปสู่อาหารปลอดภัย ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ และการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัลของจังหวัด ด้วยการตลาดดิจิทัล และส่งเสริมระบบนิเวศของการค้าขายออนไลน์ ยุทธศาสตร์ที่ 2 การพัฒนาสังคมและศักยภาพคนทุกช่วงวัย ชุมชนน่าอยู่ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมยั่งยืน พัฒนาประสิทธิภาพและการเข้าถึงบริการของหน่วยงานภาครัฐ และนำการรักษาโดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย Seamless Teleconsult ยุทธศาสตร์ที่ 3 การลดความยากจนข้ามรุ่นและความเหลื่อมล้ำ ภายใต้บริบทสังคมพหุวัฒนธรรมเข้มแข็ง แนวทางการพัฒนา การพัฒนาและยกระดับเทคโนโลยีสารสนเทศ ในการแก้ไขปัญหาความยากจน ยุทธศาสตร์ที่ 4 เสริมสร้างความมั่นคงและสังคมแห่งสันติสุข สร้างชุมชนเข้มแข็ง ยึดการมีส่วนร่วมของประชาชน การขับเคลื่อนจังหวัดปัตตานีสู่การเป็นระบบราชการ 4.0 ผ่านผลงานความโดดเด่นของการเป็นระบบราชการทั้ง 3 มิติ มิติระบบราชการที่เปิดกว้างและเชื่อมโยงกัน สร้างวัฒนธรรมองค์กรที่สอดคล้องกับหลักธรรมาภิบาล สร้างความเข้มแข็งให้เครือข่ายในการขับเคลื่อนการพัฒนาในทุกมิติ และได้นำนวัตกรรมมาใช้มุ่งเน้นการบริหารราชการอย่างมีประสิทธิภาพ ให้บริการและตอบสนองความต้องการประชาชนได้อย่างรวดเร็ว อาทิ โครงการตามติดพิชิตจนคนปัตตานี และการส่งเสริมและพัฒนาผู้ประกอบการสตาร์ทอัพผลิตภัณฑ์ฮาลาล มิติระบบราชการที่ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง เพื่อตอบสนองความต้องการและให้บริการอย่างสะดวกรวดเร็ว โปร่งใส สร้างช่องทางการให้บริการที่หลากหลาย ประชาชนจะได้รับการบริการที่มีคุณภาพ รวดเร็ว ใช้นวัตกรรมอย่างทันสมัยอาทิ โครงการเพิ่มการเข้าถึงการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก ด้วยวิธี HPV DNA Swab Collection การคิดค้นนวัตกรรมการคัดกรองให้เป็นเลิศด้วยการคัดแบบคลำชีพจร เพื่อค้นหาภาวะ AF ที่จะสามารถป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือดสมอง การพัฒนาระบบบริการทางการแพทย์ทางไกล การ Teleconsult EMS Plus การส่งต่อแบบไร้รอยต่อ ระบบให้บริการทางสาธารณสุขแบบครบวงจร ผ่านระบบ Smart Hospital และแบบสอบถามความพึงพอใจของผู้รับบริการผ่านระบบออนไลน์ Google Form มิติระบบราชการที่มีขีดสมรรถนะสูงและทันสมัย การนำเทคโนโลยีมาพัฒนาระบบสร้างนวัตกรรม ในการบริหารจัดการ อาทิ โครงการระบบสารสนเทศเพื่อการตัดสินใจ และเครื่องตรวจนับผู้มาเที่ยวชมงานแบบออนไลน์ ที่นำมาใช้ในโครงการส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยว เพื่อฟื้นฟูและกระตุ้นเศรษฐกิจชายแดนใต้ แผนการยกระดับสู่การเป็นระบบราชการ 4.0 ในอนาคต 2-3 ปีข้างหน้า การส่งเสริมและพัฒนาผู้ประกอบการสตาร์ทอัพ ผลิตภัณฑ์ฮาลาล และการขับเคลื่อนและยกระดับผู้ประกอบการอาหารฮาลาลอย่างครบวงจร มุ่งสู่ความเป็นเลิศได้มาตรฐานสากล โดยมีเป้าหมายคือ ปัตตานี ครัวฮาลาลโลก และการยกระดับการให้บริการ Smart Hospital มุ่งสู่ความเป็นเลิศในการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อสนับสนุนการจัดบริการภายในโรงพยาบาล ลดขั้นตอนการปฏิบัติ และเพื่อความสะดวกรวดเร็วในการรับบริการที่มีคุณภาพดี มีความปลอดภัยและทันสมัยอย่างเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีได้ให้ความสำคัญในการพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐ หรือ PMQA อย่างต่อเนื่อง โดยมุ่งเน้นการขับเคลื่อนการดำเนินการครอบคลุมทั้ง 3 มิติ เป็นแนวทางการพัฒนาระบบราชการที่ได้สร้างการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ ส่งผลให้การพัฒนาองค์กรเป็นไปอย่างมีระบบและเกิดประสิทธิภาพสูงสุด เน้นให้ความสำคัญกับประชาชน ผู้รับบริการ และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย มุ่งสู่ความเป็นเลิศ ยกระดับมาตรฐานให้เทียบเท่าสากล ตามเกณฑ์คุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐต่อไป โดยมีเป้าหมายคือประชาชนในพื้นที่มีคุณภาพชีวิตที่ดี ทั้งสุขภาพกาย สุขภาพจิต ทรัพย์สิน และสิ่งแวดล้อม และมีความสุขที่เพิ่มมากขึ้น